มาแล้วนะครับ item rare ของหายากนะครับ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยอมรับเลยว่าเอาเข้ามาขายน้อยมาก เพราะว่าตัวรถที่สภาพเดิมโครงสร้างดีสวยๆเนี่ยหายากแล้วนะปัจจุบันนะครับ วันนี้มีหลุดเข้ามาคันหนึ่งนะ พี่ๆที่สนใจเนี่ยห้ามพลาดเลย คลิปนี้นะครับผมแกะให้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยเห็นกันแบบเป็นเม็ดๆเป้งๆอย่างนี้เลย สวยๆ งามๆ คันนี้ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยไปดูต่อคลิปนี้ให้จบผมแนะนำเลย Civic FB คันนี้ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมนะฮะเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อให้จบเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้เรากำลังอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่นะฮะ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ วันนี้มี Civic นะฮะ เอฟ บี เข้าใหม่มา หนึ่ง คันนะครับ น่าสนใจมากๆสำหรับตัว Civic เอฟ บี นะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ พวกโฉม เอฟ ดี นางฟ้านะฮะ แล้วก็โฉม เอฟ บี นะครับ นานมากจะเข้ามาทีนึง เพราะว่าณปัจจุบันนะ รถเนี่ยปีลึกนะครับ หาสภาพที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยยากนะครับ บริษัทนะฮะเลยไม่ได้เอาเข้ามาขายกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้มีมาคันหนึ่งสวยๆเลย สภาพตัวรถโครงสร้างต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมนะฮะ เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ คันนี้น่าสนใจมากเป็น Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์ของคันนี้แค่แสนหนึ่งหมื่น อ่าขออภัยแสนสามหมื่นโลนะครับสำหรับ Civic เอฟ บี นะฮะปีสิบ อ่า สิบสองจุดสิบสาม นะครับ เลขไมล์แค่แสนสามเนี่ยจัดว่าน้อยมาก รถผ่านมาแล้ว สิบ ปีนะครับ เฉลี่ยแล้ววิ่งปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเองนะฮะ ต้องต้องยอมรับเลยว่าถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยคงสภาพเดิมนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้เมื่อกี้นี่เลย ผมหยิบมาให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนใครเลยนะฮะ สภาพตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคงอ่าสภาพเดิมเนี่ยก่อนปรับสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีตำหนิอะไรไหมมีอะไรที่จะต้องเก็บงานตรงไหนหรือเปล่านะครับสำหรับตัวรถเป็นสีดำ หนึ่งจุดแปด อี ภายในเป็นสีเบจเบาะหนังสวยๆนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยเรามาดูที่โคมไฟหน้ากันก่อนนะโคมไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นฮาโลเจนนะครับโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะครับเป็นลูกแก้วกลมๆสำหรับไฟใหญ่นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับถือว่าคงสภาพเดิมได้ดีนะ โคมไฟไม่มีรอยแตกลายงา <coughs> อ่ะขออภัยคุณผู้ชม เจ็บคอนิดนึงนะครับเป็นหวัดอยู่นะต้องขออภัยนิดนึงนะถ้าเกิดว่าอาหงอาแฮมอะไรไปบ่อยๆนะครับโคมไฟถือว่าสวยนะครับไม่มีแตกลายงาอะไรมี มีสติกเกอร์ลอกบ้างเล็กน้อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะมีรอยเหมือนติดสติกเกอร์อะไรมานะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจัดการให้ไม่ใช่มีปัญหาอะไรนะฮะมีรอยกันชนบ้างนิดหน่อยนี่ทางทีมช่างเนี่ยเขาก็ได้วงไว้นะครับว่ามีตรงไหนที่จะต้องเก็บงานนะครับมีรอยถลอกของสีกันชนด้านหน้านิดนึงนะฮะตรงนี้ที่วงไว้นะครับที่เหลือก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมีริ้วๆรอยๆพวกนี้ตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับถือว่าคงสภาพเดิมได้ดีจะมีพวก body ด้านนอกริ้วรอยบ้างเล็กน้อยที่จะต้องเก็บงานเท่านั้นเองนะครับไม่มีรอยใหญ่อะไรให้เห็น นะสำหรับผิวพรรณตัวรถด้านหน้านะครับ เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะฮะฝากระโปรงเนี่ยต้องเก็บนะครับ ฝากระโปรงต้องเก็บพวกรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะฮะสีเดิมๆมาแบบนี้นะฮะเดิมๆบางๆนะครับเนี่ยไล่เคาะดู นะครับบางทุกจุดเลยนะครับคันนี้สวยเลย เอฟ บี ใครสนใจเนี่ยที่กำลังมองหาตัวรถอ่า Civic ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของตัวรถเนี่ยไมล์แค่แสนสามผมมองว่า ยังใช้งานได้อีกระยะยาวๆนะครับระยะยาวๆผิวพรรณตัวรถต่างๆก็สวยงามนะครับไม่ได้ถือว่าแย่อะไรสำหรับการใช้งานมาแล้วสิบปีนะสำหรับตัวรถ Civic เอฟ บี คันนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงนะฮะราคาไม่แรงราคาเพชรยนต์ตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับ Civic เอฟ บี นะฮะไมล์แสนสามราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่าน้อยมากนะครับผ่อนแบบฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้ก็ต้องขึ้นต้องดูเครดิตลูกค้ากันอีกทีหนึ่งนะว่าเครดิตดีแค่ไหนนะครับหรือว่าเสียมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจะสามารถพอกับการฟรีดาวน์ได้หรือเปล่านะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะครับเอาประมาณนะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ นะครับ เจ็ดพัน กว่าๆถ้าเกิดฟรีดาวน์นะครับนี่ล้อแม็กเดิมเลยนะแม็กสวยนะครับเป็นแม็กห้ารูเดิมๆของเขานะครับเป็นแม็ก Honda นะเรื่องการสึกหรอต่างๆเนี่ยถือว่า ใช้งานมาน้อยเนี่ยสมกับเลขไมล์นะตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าหายากเหมือนกันนะตัวที่เลขไมล์น้อยๆนะครับแต่พอพอมาดูเนื้อมงเนื้อแม็กนะอืมน่าน่าสนใจจริงๆเพราะว่าแม็กเนี่ยไม่ค่อยมีริ้วมีรอยเท่าไหร่ในเรื่องของโครงขอบต่างๆนะครับเป็นแม็กห้ารู Honda เดิมแท้นะฮะดิสเบรกนะครับส่วนตัวยางนะครับตัวยางเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนนะครับผมไม่ขอพูดถึงละกันตัวยางตรงนี้ เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดอกยางร่องยางเนี่ยไม่สวยเลยนะครับดอกยางร่องยางไม่สวยเลยเห็นตามสภาพนะครับผมรีวิวตามสภาพให้พี่ๆได้ดูได้รับชมและตัดสินใจกันนะฮะสภาพก่อนปรับเนี่ยเป็นแบบนี้รับได้ไหมนะครับแต่เดี๋ยวหลังปรับมานะครับมันก็จะเหมือนพวกนี้นะครับที่มาแล้วสวยแบบนี้กริบๆนะฮะรถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับสวยเนียนกริบทุกคันเราขายรถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับให้ดูว่าเวลามาเนี่ยมันไม่ได้มาช้ำนะจนมาปรับให้สวยนะฮะแต่มันมาสวยอยู่แล้วแล้วเรามาปรับให้มันสวยกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับในส่วนของเบ้าโช้คซุ้มล้อตามที่ผมแจ้งไปนะเพราะว่า ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งถึงนะครับยังมีพวกอดอกไม้ใบหญ้าติดยังยังติดอยู่นะครับตรงนี้ก็ให้ดูกันสดๆเรียวๆไปนะครับก็บริสุทธิ์ใจนะฮะรถไม่ได้มีโดนอะไรมานะฮะขึ้นชื่อว่า เพชรยนต์นะครับจบทุกคันแน่นอนนะครับรับประกันทุกคันนะโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจกนะครับเริ่มที่กระจกด้านหน้าก่อนนะกระจกด้านด้านหน้านะฮะ Honda นะครับเดิมแท้เลยของ Honda นะฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยบางๆเนี่ยเอาหลังมือเคาะเบาๆเองนะครับบางกลิ้งทุกจุดเลยนะฮะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีดำนะครับอ่ากันรอยมือเปิดนะครับมือเปิดเป็นสีโครมนะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็กันรอยมือเปิดเนี่ยก็ได้มาเป็นโครเมียมเหมือนกัน นะครับเป็นกันรอย Civic นะฮะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะสำหรับตัวกันรอยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดเปลี่ยนใหม่ให้ก็จะเนียนกริบนะครับเรื่องของฟิล์มนะครับฟิล์มเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับฟิล์มหมดหมดสภาพแล้วนะครับตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงให้นะพี่ๆนะครับที่มาซื้อรถกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์นะฮะผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับมาเลือกได้เลยนะฮะว่าจะเอาฟิล์มแบบไหนนะฮะจะเอาเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับความมืดทึบเลือกได้หมดเลยส่วนกันกันศาสตร์ กันศาสตร์เนี่ยสวยงามอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะสำหรับกันศาสตร์ตัวนี้ติดมาครบถ้วนหมดแล้วทั้งสี่มุมประตูนะครับถือว่าจบในเรื่องของการใช้งานของเรื่องกันศาสตร์นะการตกแต่งของตัวรถรอบคันนะครับฝาถังน้ำมันที่เป็นโคมก็สวยงามดีนะครับสำหรับตัวรถคันนี้น่าสนใจนะราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะสำหรับตัวรถ Civic เอฟ บี นะครับ อ่ะภายในเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งคนขับแล้วกันนะภายในฝั่งนี้ก่อนภายในฝั่งคนนั่งนะครับถือว่าสวยงามนะครับเบาะคนนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะปรับพับมือนะครับยังเป็นอัตโนมืออยู่แต่คนขับเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว Civic เอฟ บี นะครับเบาะหนังเดิมๆของเขานะครับเดิมจากโรงงานนะครับเป็นหนังสวยๆแบบนี้เลย นะครับไม่มีการ ไม่เบาะเนี่ยไม่แตกนะครับแล้วก็ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลมาดีพอสมควรเลยนะครับเบาะสวยๆแบบนี้นะหายากนะสภาพตัวรถแบบนี้นะครับสภาพของคอนโซลคอนโซล นะฮะแดชบอร์ดด้านบนต่างๆนะคงสภาพเดิมหมดเลยแอร์แบ็กก็มีนะครับเนียนกริบเนี่ย อ่ะเสา B นะครับหัวน็อตเสา B เดิมนะครับเพิ่มเติมคือมีฝุ่นเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะฮะเลข part อะไรต่างๆเนี่ยติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะพี่ๆที่กำลังหา Civic เอฟ บี อยู่คันนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานพอสมควรเลยนะฮะราคาก็ไม่แรงไมล์ก็น้อยนะครับ เพจเดิมนะครับไม่ลอกไม่ถลอกเดิมอยู่ครบนะฮะไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมานะครับสครับเพจด้านล่างนะที่เป็นตัว Civic นะครับก็ยังติดมาครบถ้วนอยู่นะเดี๋ยวเราทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับตรงนี้อย่างที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะครับรถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้โดนน้ำอะไรเลยมันก็จะฟงฝุ่นกันนิดนึงนะแต่ก็อยากให้เห็นสภาพสดๆที่เพชรยนต์รับเข้ามานะครับสภาพนี้นะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วมาโป๊มาบิ้วนะครับรถมาสวยเดิมอยู่แล้วนะครับหัวน็อตประตูเดิมๆทุกจุดเลยนะฮะรถมือสองต้องดูอะไรอ่ะมาดูโครงสร้างกันต่อประตูนะครับผมแกะให้ดูหมดเลยก็ได้นะฮะเนี่ยประตูนะครับตะเข็บต่างๆสีเดิมๆนะครับเป็นสีดำเดิมของเขาเอามือลูบเนี่ยจับดูรู้เลยนะครับไม่เป็นเปลือกส้มนะครับเม็ดอาร์ก็เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับงดงามนะครับคันนี้ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบ สองจุดสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทีหลังนะฮะ ขออนุญาตพาดไว้ก่อนนะฮะแง้มไว้แง้มไว้ นะฮะด้านหลังนะครับเป็นไงมาดูกัน นะครับด้านหลังเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเบาะเดิมของเขาทั้งคันคันนี้นะเบาะหนังสวยๆไม่ฉีกขาดเหมือนกันนะฮะไม่มีแตกนะครับมีแต่ รอยฝุ่นรอยเปื้อนนะฮะเดี๋ยวเราต้องทำสปาอยู่แล้วในเรื่องของภายในนะครับเดี๋ยวเราต้องถอดเบาะทุกตัวเนี่ยออกดูดฝุ่นทำความสะอาดฆ่าเชื้อตัวรถตัวถังรถนะครับให้เนียนกลิ้งนะฮะเวลาพี่ๆนะครับคุณลูกค้านะฮะซื้อรถออกไปเนี่ยจะได้แต่ความสะอาดความสวยงามของรถไปนะครับหลังคานะมีรอยเจิมฝั่งด้านคนขับนิดนึงนะครับก็เป็นรถบ้านนะฮะก็ต้องมีรอยเจิมมาบ้างตาม ความเชื่อถือนะครับของแต่ละศาสนานะตรงนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับแต่เราจัดการให้ได้ นะหัวนงหัวน็อตต่างๆคงสภาพเดิมนะครับสครับเพจด้านหลังติดอยู่ครบถ้วนหัวน็อตเดิม นะครับหัวน็อตเดิมๆแบบนี้ ประตงประตู นะแกะให้ดูได้ทุกจุดนะครับนี่ อ่านะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับเดิมๆหมดเลยเรียงตัวกันสวยๆสำหรับตัวเม็ดอาร์คตามตะเข็บประตูต่างๆนะครับ Civic เอฟ บี นะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับที่สนใจนะฮะ Honda Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะฮะคันนี้เป็นตัว E นะครับเบาะคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับด้านหลังด้านท้ายนะครับมีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะติดมาให้นะครับเบรกดวงที่สามและเบรกดวงที่สี่นะกระจกหลังไล่ฝ้ามีให้ครบหมดนะครับโลโก้ของ อี แปดสิบห้า ที่เป็นโลโก้ของอ่า ที่เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับที่รองรับ อี แปดสิบห้า เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวรถคันนี้นะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกหลังมีไล่ฝ้าเบรกดวงที่สามนะครับเบรกดวงที่สี่อยู่ที่สปอยเลอร์ด้านหลังนี้นะครับโลโก้ตัว H โลโก้ Civic นะโลโก้ หนึ่งจุดแปด i-VTEC ที่เป็นโลโก้เครื่องยนต์ติดอยู่ครบถ้วนเลยนะครับไฟท้ายนะอาจจะมีรอยเหลืองบ้างนะครับเพราะว่ารถเนี่ยผ่านมาแล้ว สิบ ปีนะฮะก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดจัดการให้ในเรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆนะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเราล้างขัดสีฉวีวรรณให้หมดนะครับสำหรับตัวรถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะตามที่ผมแจ้งไป ว่าพี่ๆเนี่ยยังไงก็ได้รถเอี่ยมๆแบบพวกนี้นะครับแต่ให้ดูสภาพเดิมๆก่อนเพราะว่าจะได้สบายใจว่าอืม นะสำหรับพี่ๆที่ไม่รู้จักเพชรยนต์นะครับจะได้สบายใจว่าโอเครถเนี่ยที่มาเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมาช้ำมาบุบมาอะไรหรือเปล่านะครับคันนี้มาแบบนี้เดิมๆไม่มีบงไม่มีบุบนะรถเพชรยนต์ทุกคันมาสภาพนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับฝาท้ายเดี๋ยวไปเปิดดูดูที่กันชนก่อนนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับถอยมาให้สองจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วสองจุดนะครับโครงสร้างด้านหลังเป็นไงเดี๋ยวไปดูฝาท้ายเปิดได้จากรีโมทนะครับกดค้างไว้มันก็จะแกลก นะเปิดมาได้ด้านหลังนะครับรู้สึกว่าจะมีลำโพงที่ถอดมาสองตัวผมไม่แน่ใจว่าลำโพงอะไรนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจนะตรงนี้ขอข้ามนะครับตัวมีตัว power กับตัวลำโพงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่ข้างในเนี่ยไม่ได้มีอะไรโดนแกะที่เท่าเท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดู นะแต่อาจจะมีฟงมีฝุ่นนะเพราะว่ารถเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะเครื่องมือไม่แรงนะฮะกล่องอะไรต่างๆมีอยู่ครบถ้วนนะครับเพิ่มเติมคือฝุ่นเยอะมากนะฝุ่นเยอะมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็มาล้างทำความสะอาดกันอีกทีนึงนะฮะโครงสร้างด้านหลังอ่ะมองไม่เห็นเพราะว่า Civic เอฟ บี เขาจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกหมดเลยตัวกริปนะผมอาจจะยังไม่ได้เปิดให้ดูวันนี้แต่ให้ดูด้านหลังข้างหลังนี่ก่อน นะครับนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับเนี่ยซีลทางมะพร้าวต่างๆนะครับคงสภาพเดิม นะฮะให้ดูกันสดๆเรียวๆแบบนี้เลย นะครับซีลเดิมโครงสร้างเดิมแง้มให้ดูหน่อยก็ได้อ่ะเนี่ยซีลเดิมๆนะครับไม่เคยโดนซ่อมมานะครับสีซีลเดิมๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แง้มให้ดูได้นิดนึง นะฮะพอจะเห็นอยู่นะอ่ะ นะครับ ซีลเดิมๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับด้านหลังไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอะไรมานะครับถ้ามีติดกงติดแก๊สเนี่ยมันจะมีอยู่ในเล่มอยู่แล้วนะครับและเพชรยนต์ก็จะแจ้งอยู่แล้วนะครับว่าถ้าคันไหนเคยมีนะฮะถามว่าเคยมีไหมนะมีบ้างนะครับมีบ้างที่แบบว่าอ่าเราซื้อรถ turn เข้ามาเนี่ยรถ turn ลูกค้านะ เขาติดแก๊สมาแล้วจะแจ้งลูกค้ากันตามตรงนะครับว่ารถคันนี้ติดแก๊สมานะอะไรนะไม่ได้ถอดนะแก๊สยุงยังยังอยู่นะหรือคันไหนถอดแล้วก็จะแจ้งนะครับแต่คันนี้นะครับเดิมๆมาในเล่มระบุมาชัดเจนนะครับว่าไม่เคยมีติดกงติดแก๊สนะครับสบายใจได้นะครับ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะครับเดี๋ยวไปดูต่อเลยด้านขวาของตัวรถนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมลืมเปิด ไอ้นี่ให้ดูเนาะหัวน็อตฝากระโปรง นะครับขอขออภัยเดี๋ยวดูใหม่ ดูใหม่กันอีกทีหนึ่ง อ่ะมาดูหัวน็อตฝากระโปรงกัน อ่ะหัวน็อตฝากระโปรงข้างในนะครับเดิม นะครับคมคมกลมๆแบบนี้นะแกะดูยากนิดนึงสำหรับ Civic นะฮะเขาค่อนข้างจะ safety ในเรื่องของรอยต่อต่างๆอะไรเนี่ยเยอะนะครับเดิมๆแบบนี้ งดงามเลย โอเคนะครับสำหรับด้านหลังขออนุญาตปิดนะครับแล้วไปดูต่อด้านขวา ด้านขวาเนี่ยของตัวรถนะครับเหลี่ยมสันต่างๆคมชัดไม่มีริ้วมีรอยอะไรใหญ่ๆให้เห็นนะฮะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ที่อาจจะต้องเก็บงานสีพวกรอยนะครับรอยขนมงขนแมวตรงนี้อาจจะต้องมีรูปงานขัดสีกันบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่จุดใหญ่ๆไม่ได้มีอะไร นะฮะจุดใหญ่ๆไม่ได้มีอะไรที่ให้เห็นเตะตานะครับหลังโครงหลังคาเนี่ยก็เดิมๆนะครับสีเดิมๆของเขาหลังโครงหลังคาสวยๆงามๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของภายในต่อนะครับ ภายในนะฮะมาดูกัน นี่เบาะคนขับนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะอาจจะเปื้อนมาบ้างเล็กน้อยอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวเราต้องทำสปานะครับนี่เบาะคนขับปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับเมื่อกี้ผมลองขับแล้วถือว่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์นี้ยังดีกันอยู่นะครับเร่งติดเท้าดีนะครับช่วงล่างก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแผงประตูนะครับแดชบอร์ดนะฮะด้านล่างด้านบนนะครับงดงามนะข้างบนนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงกลางเป็น soft touch นะครับเป็นหนังสีเบจนะครับเนี่ยมีตำหนิมาบ้างเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนปุ่มให้นะว่าเพราะว่ามันถลอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนปุ่มในเรื่องของกระจกไฟฟ้านะฮะที่ปรับ ปรับไฟฟ้าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนปุ่มให้เนี่ยมีตำหนิตรงไหนผมให้ดูทุกจุดเลยนะครับซื้อกันอย่างสบายใจนะซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะครับเท่านั้นเลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะฮะอยู่ จะเหนือสุดใต้สุดนะครับผมมีบริการฝากเซ็นถึงบ้าน นะครับตรงนี้ก็แจ้งพี่ๆกันไว้ให้ทราบด้วยนะสำหรับใครที่สนใจไม่ต้องห่วงเลยว่า ตัวเองจะอยู่ที่ไหนนะครับผมวิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับพวงมาลัยนะครับด้านเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานแบบนี้นะครับเย็บตะเข็บมาสวยๆนะฮะเป็น multifunction ทั้งสองข้างนะครับด้านขวามี cruise control ติดมาให้นะอ่า Civic ตัว E นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี มี cruise control ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านซ้ายนะฮะเอาไว้ control ในส่วนอ่าในส่วนของเครื่องเสียงนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็สามารถจัดการได้จากพวงมาลัยเลย ถัดมานะครับถัดมาเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเนี่ยจะยังได้เป็นวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับปกติอยู่จะยังไม่สามารถเล่น ดี วี ดี ได้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับแต่ตรงนี้นะทางลูกค้านะครับถ้าอยากจะใช้งานอเนกประสงค์ขนาดนั้นนะเราไปสามารถติดจอติดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับแต่ แอร์ เนี่ยเราได้เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Civic หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี จะได้เป็น แอร์ ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับมี power outlet มาให้ด้านล่างนะฮะกับตัวเสียบเสียบสายอักนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ นะครับงดงามเลยนะฐานกงฐานเกียร์ต่างๆคอนโซลคอนโซลต่างๆนะสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถเนาะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะครับให้ดูความนิ่งความนุ่มของเครื่องยนต์กันนะกุญแจนะครับจะเป็นแบบมีดพับแบบนี้นะครับ พับเก็บได้นะอ๋อ Econ Mode ก็มีนะครับประหยัดพลังงานนะครับเสียบไปลองสตาร์ทดู นะครับสบายสบายนะฮะ เดี๋ยวผมขอเบาวิทยุก่อนเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับตัวเรือนไมล์เลขไมล์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูเข้ามานะครับ ดูเลขไมล์กันที่หน้าจอข้างตรงนู้นนะฮะ โอ้ประตูฝั่งซ้ายปิดไม่แน่นนะไม่งั้นเลขไมล์ไม่ขึ้น โอเค อ่ะเดี๋ยวผมไปปิดประตูให้แน่นแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมพอดีเปิดกระดูกงูไว้ อ่าโอเคผมปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับดูเลขไมล์นะฮะ ไมเลจนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสาม พันสามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร นะครับ เลขไมล์ถือว่าน้อยเลยนะฮะน้อยเลยสำหรับการใช้งาน ปี สิบสองจุดสิบสาม เลขไมล์แสนสามเฉลี่ยแล้วนะวิ่งมาปีละ หมื่นสามพัน นะครับ เดือนนึงเนี่ยพันโลเอง นะครับ เดือนหนึ่งพันโลพันหนึ่งร้อยโลนะครับ วิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยครบแล้วนะครับสำหรับการใช้งานของตัวรถคันนี้ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกส่วนเลยนะในการใช้งานคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันว่าสวยเดิมขนาดไหนโครงสร้างด้านหน้าเป็นยังไงนะถึงผมขออนุญาตเปิด นี่ นะครับแล้วไปดูกันนะครับ ถือว่าคุ้มนะแล้วก็รถสวยนะฮะถ้า ถ้านับจากสภาพเดิมๆนะครับรถเนี่ยไม่ได้มีตำหนิอะไรจุดใหญ่ๆเลยจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยที่เนี่ยที่วงไว้ให้ด้านหน้าตัวกระจังหน้าอ่าตัวกันชน กันชนด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับตามตะเข็บประตงประตูต่างๆโครงสร้างด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันว่าคงสภาพเดิมขนาดไหนตัวคานด้านหน้าตัวเบ้าโช้คต่างๆนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ โอเคนะครับมาดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะในขณะที่คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับจะยังมีฟงมีฝุ่นให้เห็นอยู่นะแต่เป็นเรื่องดีเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นว่ามีคราบไหลเยิ้มน้ำมันอะไรหรือเปล่าเวลามีฝุ่นเนี่ยเราจะเห็นคราบได้ชัดมากนะครับ เครื่องยนต์นะครับ i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อี แปดสิบห้า ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องยนต์ i-VTEC คันนี้นะฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของความแรงหายห่วงนะ Honda Civic นะครับ เครื่องยนต์นะฮะพวกมาร์กโรงงานอะไรต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมฮะรถผ่านมาแล้วสิบปีนะบางคันเนี่ย แทบจะไม่เห็นแล้วนะมาร์กโรงงานนะครับแต่คันนี้ใช้งานมาถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับมาร์กโรงงานสีมาร์กโรงงานต่างๆเนี่ย ยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะฮะสวยๆเลยเบ้าโช้คเนี่ยนะครับก็ตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆไม่คดไม่งออะไรเลยนะครับซีลทางมะพร้าวข้างหน้าเนี่ยสีเดิมแบบนี้เลยนะครับถือว่างดงามมากนะครับตัวแก้มก็แก้มเดิมนะครับสีแก้มเนี่ยไม่เคยทำเลยตอนนี้เอามือลูบดูรู้เลยนะโครงสร้างเดิมหมดทุกจุดเลยเรียงไปเลยเนี่ยนะครับ โครงเดิมนะหัวน็อตตัวในตัวเดิมนะแต่หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยน่าจะเคยขยับมาแล้วนะครับมันจะขยับมาก่อนที่จะถึงบริษัทเพชรยนต์นะในเรื่องของการเก็บรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้จะต้องเคยมีเคลมกันบ้างแหละนะรถสิบปีอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับถ้าไม่เคยถอดเคยไขเลยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องแปลกนะสำหรับรถสิบปีนะครับสภาพมันคงจะแบบว่า รอยสะเก็ดหินคงจะเต็มหน้ารถนะถ้าไม่เคยถอด เคลมสีประกันเลยนะครับแบบนั้นโครงสร้างด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับคานเดิมไม่คดไม่งอนะครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะคมๆกลมๆแบบนี้นะครับเรียงตัวมาสวยๆนะฮะตะเข็บต่างๆคงสภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะฮะสวยอยู่นะครับคันนี้สีเดิมๆเนี่ย <coughs> ขอไปนะฮะของเดิมๆเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องลอกมันจะต้องเยินๆแบบนี้นะครับถ้าใหม่กลิกเลยเนี่ยอาจจะต้องพิจารณานิดนึงว่าเปลี่ยน เปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับถ้าแบบว่าใหม่เนี่ยกริบเลยรถสิบปีเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวคานด้านหน้ามาก็เป็นได้ถ้าแบบนั้นนะครับตรงนี้ก็คือของเดิมหรืออาจจะแค่ทำสีเฉยๆนะถ้าเกิดว่ามันใหม่กริบนะครับก็แล้วแต่คนที่จะดูแลรถแบบไหนนะครับไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องชนมาเสมอไปนะครับไม่ได้แปลว่าต้องชนมาเสมอไปอ่ะประมาณนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆทุกจุดมาแบบนี้สวยๆนะครับโครงเดิมหมดนะเดิมทุกจุดเลย อ่ะแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถ Civic เอฟ บี คันนี้ เดิมทุกจุดนะฮะเรียกว่าเดิมทุกจุดคงสภาพเดิมไว้สิบปีแล้วคันนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับได้รถเดิมๆไปใช้งานนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจกำลังมองหานะ Honda Civic เอฟ บี ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสีที่แบบว่าดุดันนะฮะสีดำนะครับคันนี้แนะนำนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โลนะครับผมมองว่าน้อยเอาเรื่องนะฮะน้อยเอาเรื่องเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ปกติผมขายเอาติดเยอะนะพวกเอาติดเนี่ยเอาติดบางคันนะปี สิบเจ็ด สิบแปด ไมล์แสนสามนะครับคันนี้นะฮะ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สิบสองจุดสิบสาม ไมล์แสนสามนะครับค่อนข้างจะน้อยเลยในเรื่องของเลขไมล์นะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องการจัดไฟแนนซ์เรื่องการเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราผ่อนเนี่ยเครดิตอะไรต่างๆของคุณลูกค้านะฮะทักเข้ามาสอบถามกันได้ปรึกษาเคสกันได้นะครับไม่ว่ากันนะไม่จบไม่เป็นไร ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับเผื่อมีหนทางการแก้ไขที่จะสามารถออกรถได้นะครับหรือว่าถ้าใครเครดิตสวยๆอยู่แล้วอยากได้รถก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงผมต้องฝากเจ้า Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ